สวัสดีค่ะนุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ น้อยค่ะ
วันนี้เราจะพามาชมแปลงเกษตรผสมผสานกันนะคะ
ของนางขวัญใจ ไกยะฝ่ายนะคะ หนองบ่อหมู่แปดค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลย
ค่ะ อ่าดิฉันนางขวัญใจไกยฝ่ายนะคะ เป็นเกษตรกรอยู่หมู่แปดบ้านหมักเฟืองค่ะ ตอนนี้ก็ทำอาชีพเข้าร่วมโครงการเกษตรผสมผสานอ่าก็มีทำนาเนาะค่ะมีทำนาแน่แล้วก็ เลี้ยงปลาด้านประมงก็คือมีเลี้ยงปลาด้านปศุสัตว์ก็คือเลี้ยง อ่างัวขุนแล้วก็มีเลี้ยงหมูหลุม เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค่ะ คืออาชีพเสริมอาชีพหลักจริงๆก็คือทำนา ทีนี้ ก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะก็คือ ทำนามาเรื่อยๆ ทีนี้การทำนานี่ทำนาแบบโบราณเอาขายข้าวกะคือว่าง่ายๆว่าเราได้เงินน้อยเนาะค่ะ ได้ปีละหมื่นสองหมื่นก็ยังเป็นหนี้เป็นสินมาตลอด เพราะว่าเอาขายข้าวอย่างเดียว ทีนี้ผู้ซอยขวัญก็เลยว่ามีแนวคิดเนาะค่ะแนวคิดว่าเออถ้าเรามาเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี้คือสิดีเนาะเฮ็ดแบบอาชีพหลากหลาย หลังจากทำนาแล้วเสร็จเราก็ยังสามารถมาอ่า เลี้ยงปลาเนาะค่ะปลานี่ก็มาเริ่มดำเนินการเมื่อ ปีหกสองเนาะค่ะเนาะมาเลี้ยงแบบจริงจังปีหกสองนี่ก็ได้เงินจากเลี้ยงปลานี่ก็
น้อยมาถ่ายไว้นะ
อ่าเริ่มแรกเนาะค่ะก็ได้แค่สามหมื่นสามนะคะปีละปีหกสองนี่ก็เลยว่าบ่ได้เงินหลายปานใดทีนี้ อ่านอกจากเลี้ยงปลาแล้วขายปลาเมิดเนาะค่ะ
ถ่ายไว้นิดนึงน้อยกลัวแบตจะหมด
ก็เลยว่าเออหาแนวอื่นมาเสริมอีกบ่อีกอย่างหนึงเนาะค่ะเนาะเสริมอีกอย่างหนึงก็คือว่า อ่า มามีแนวคิดอยากเลี้ยงหมูค่ะ เลี้ยงหมูหลุม พอดีไปร่วมอบรมไปเข้าร่วมโครงการหลายๆอย่าง ไปเบิ่งต้นแบบเพิ่นมาเนาะค่ะ ก็เลยว่าโอ้เลี้ยงหมูหลุมเพิ่มอีกอาชีพนึงบ่คือสิดีเนาะว่าสัน ก็เลยว่าเอาลองมาทดลองเบิ่งปีนี้ค่ะ เมื่อตอนต้นปีหกสามประมาณเดือนพฤษภาคมเนาะค่ะ ก็เลยได้ลองทดลองเลี้ยงหมูหลุมเบิ่งรอบแรกนี่อยู่ที่สิบเอ็ดตัวเนาะค่ะ เลี้ยงหมูหลุมนี่ค่ะ อ่าขายไปก็ได้เก้าตัวนี้ได้เงินอยู่ห้าหมื่นกว่าบาท และห้าหมื่นกว่าบาทนี้ก็เลยมาเป็นทุนต่อมาเนาะค่ะ แล้วก็เอาไว้เฮ็ดหมูหลุมแม่แม่พันธุ์สองตัว อ่าตอนนี้ก็ผสมแล้วเป็นหมูแม่พันธุ์เนาะค่ะ อ่าคือสิตั้งท้องแล้วประมาณได้เดือนนึง เพราะว่าถ้าเราเอาเงินในจุดนี้ไป ซื้อลูกหมูนี้มันก็ยังมีต้นทุนสูงเนาะค่ะอันนี้เราก็เลยว่าต้องการลดต้นทุน อ่าที่เราซื้อลูกหมูนี้ ลูกหมูณปัจจุบันตอนนี้นี่ราคาตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนาะค่ะ มันสิเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มก็เลยว่ามาเลี้ยงลูกหมูตัวเองลองเบิ่ง นะคะ ตอนนี้นี่ก็อาชีพเสริมก็คือเลี้ยงหมูหลุมนี้จากที่มีอยู่สิบเอ็ดตัวขยายได้แล้ว ตอนนี้ก็มีอยู่เป็นหมูขุนนี่กับสามสิบสามเนาะค่ะสามสิบสามตัวแล้วก็เป็นหมูแม่พันธุ์อยู่ที่สามตัวนะคะ มันจะมีหมูดำภูพานอีกหนึ่งตัวเนาะค่ะอันนี้ก็ อยากให้พี่น้องเกษตรกร ที่ เคยทำนาอาชีพอย่างเดียวนี้อยากให้ปรับเปลี่ยนมาทำเป็นแบบเกษตรผสมผสานเนาะค่ะ คือใน ไร่นาของ ผู้ซอยขวัญนี้คือ ซิมีนอกจากขายข้าวก็มีขายมะแก้วมังกรนำได้ค่ะ อันนี้คือแก้วมังกรนี่ก็เป็น อีกช่องทางนึง
อันนี้มีสอง
อันนี้อ่ามีสามล็อกค่ะอันนี้เลี้ยงหมูหลุมค่ะมีเห็ดเป็นสามล็อก
สามเนาะใช่ไหมคะ
อ่าล็อกละสิบเอ็ดตัวค่ะ อันนี้อายุคุณตัวนั้น อายุคุณตัวนั้นค่ะ ได้หนึ่งเดือน อ่าได้ได้หนึ่งเดือนนะคะหมูคุณตัวนั้น อันนี้ล็อกนี้ นี่อันนี้มาเลี้ยงเป็ดนะคะอันนี้ เอากันเป็นล็อกเป็นล็อกในพื้นที่ของเรากันเป็นล็อกอันนี้ก็คือเลี้ยงเป็ดเทศนะคะ เป็ดเทศอันนี้เขาซื้อมาตัวละสิบบาทนะคะตัวละสิบบาท ชุดนี้นี่ สี่สิบตัวก็ยังเหลืออยู่ เหลืออยู่แปดตัวนะคะตัวนี้นี่ขายไปแล้ว สามสิบสองตัวนะคะวันนี้เราเอามาใหม่มาใหม่นี่นะไก่อันนี้เราซื้อมานี่ตัวละสิบบาทนะคะตัวนี้ไก่ อันนี้ก็เลี้ยงได้เดือนหนึ่งเดือนนะนี่
ค่ะ
ไก่นี่ก็ เราต้องเลี้ยงอยู่ประมาณสี่เดือนเราถึงจะจำหน่ายได้นะคะ
ขายกิโลจักบาทคะ
อันนี้ไก่เฮานี่ไก่ซื้อนำมา ชาวบ้านเฮาเนาะค่ะอ่านักคนในชุมชนของเฮานี้เพิ่นขายให้ตัวละสิบบาท ถ้าว่าอภัยขายใกล้เฮากะเพิ่นแจ้งความจำนงมาเฮาก็ไปซื้อเอาเนาะค่ะเนาะ นี่คือ อ่ามูลขี้หมูหลุมเนาะค่ะที่พี่น้องได้เข้าไปเบิ่งเมื่อกี้นั้น อันนี้ เฮาซีอ่าอยู่ในหลุมเฮานี่ประมาณแปดเดือนนะคะแปดเดือนที่เฮาอันอยู่ในหลุมแล้วเฮาควัดขึ้นมาตากแห้งเรียบร้อยนะคะอันนี้นี่พร้อมจำหน่ายกระสอบละสี่สิบบาทหากพี่น้องเกษตรกรท่านใด สนใจอยากมาซื้อขี้หมูนะคะอันนี้ก็ มีขายค่ะเพราะว่ากรอกให้เรียบร้อยกระสอบละสี่บาทสี่สิบบาทอยู่ฟาร์มของผู้ซ้อยขวัญนี่แหละค่ะบ้านหมักเฟืองค่ะถ้าเบอร์โทรกับศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์แปดสองเจ็ด
ถ้าพี่น้องเกษตรกร
ท่านใดมีความสนใจต้องการอยากมาเรียนรู้นะคะแปลงสาธิตของอ่าผู้ซ้อยขวัญก็สามารถมาศึกษาเรียนรู้กับผู้ซ้อยขวัญได้นะคะอยู่ที่ บ้านหมักเฟืองนะคะนะก็ยินดีต้อนรับ